พาชมบรรยากาศที่ทรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด อำเภอวาปีปทุมครับ จังหวัดมหาสารคาม โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพธิ์ไพร คลิปนี้จะเป็นรถไถคูโบต้าครับสำหรับเกษตรกรทุกท่านนะครับ คันแรกเป็นรถไถคูโบต้า L4708 DT ครับ L4708 DT มาพร้อมกับอุปกรณ์ตราช้าง 2 ชิ้นครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดีเล่มพร้อมนะครับคันนี้อุปกรณ์ตราช้าง 2 ชิ้น สนใจก็โทร 062-258-2525 สำหรับราคาค่าตัวก็อยู่ที่ 329K ครับ 329K L4708 ครับ ต่อมาพาชมรถไถคูโบต้า MU4902 ครับ รถไถคูโบต้า MU4902 คันนี้เครื่องยนต์ 4 สูบครับ 49 แรงม้า ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ 4 wheel drive เล่มพร้อมครับ สนใจก็เช่นเคยมาทดลองขับได้ที่บริษัททรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ร้านเราเปิดบริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงนะครับคันนี้ปี 64 ราคาค่าตัวก็อยู่ที่ 459 นะครับ 459 459,000 บาทครับ ต่อมาพาชมรถไถคูโบต้า L4708 นะครับ รถไถคูโบต้า L4018 ครับ ขออภัย รถไถคูโบต้า L4018 SP ปี 64 ครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดี เล่มพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้รอบคัน รถปี 64 ครับ L4018 SP คันนี้จะอยู่ที่ 389K ครับ 389K L4018 SP ปี 64 อุปกรณ์ตราช้าง 2 ชิ้นครับ ต่อมารถไถคูโบต้า L4018 ครับ รถไถคูโบต้า L4018 คันนี้เป็นตัว DT ครับ จดทะเบียนปี 60 มาพร้อมกับอุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ ใบมีดเดินดินหน้าแล้วก็ผานพรวนของคูโบต้ายางหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่ คันนี้รถสภาพสวยๆ เช่นเดียวกันครับ ค่าตัวจะอยู่ที่ 329 นะครับ 329,000 บาทครับ ต่อมามาชมรถไถคูโบต้า L4708 ครับ รถไถคูโบต้า L3608 ครับ ขออภัย รถไถคูโบต้า L3608 คันนี้เป็นตัว DT ครับนี่รถก็สภาพสวยๆ ยางดี4เส้นเราเก็บงานทำสีให้ใหม่เปลี่ยนถ่ายของเหลวรอบคันเรียบร้อยครับ ใบมีดด้านหน้าเป็นของนาซานะครับอันนี้ก็รถสวยพร้อมใช้เครื่องยนต์ 3 สูบ 36 แรงม้าครับ4 wheel drive รถสวยๆ 269K ครับ ต่อมาประชมรถไถคูโบต้า L3608 ครับ รถไถคูโบต้า L3608 SP ครับ คันนี้เป็นตัว SP จดทะเบียนปี 57 มาพร้อมกับอุปกรณ์ตราช้าง 2 ชิ้น ใบมีดเดินดินหน้าแล้วก็ผานพรวนของคูโบต้าครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดีและพร้อม รถสวยๆ พร้อมใช้คันนี้เป็นของท่านครับ สนใจโทร 062-495-5957 062-258-2525 ระบบฟืนไฟครบครับ เก็บงานทำสีให้ใหม่เปลี่ยนถ่ายของเหลวรอบคัน เช็ครั่วซึมเรียบร้อยครับ ซื้อรถวันนี้ฟรีของแถม 6 รายการส่งฟรี 300 กิโลเมตรนะครับ ต่อมามาชมรถไถคูโบต้า L3408 ครับ รถไถคูโบต้า L3408 มาพร้อมกับอุปกรณ์ 2 ชิ้นผ่านหน้าผ่านหลัง ยางหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ รถสวยๆครับ L3408 คันนี้อยู่ที่ 189K ครับ 189K ต่อมามาชมรถไถคูโบต้า L3408 เช่นเดียวกันครับ L3408 คันนี้สวยพร้อมใช้ เล่มพร้อมปี 52 ครับนี่ยางสวยทั้ง 4 เส้น รถสวยๆครับ เก็บงานทำสีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ระบบฟืนไฟครบ 189K ครับ 189K หลังคาเป็นของ 36 เรียบร้อยครับผ่านหน้าผ่านหลังนะครับ ต่อมารถไถคูโบต้า L4708 ครับ รถไถคูโบต้า L4708 DT สวยพร้อมใช้ครับยางดี4เส้นนะครับคันนี้รถสภาพสวยๆด้านบนสีสันเดิมๆอยู่ที่ 339K ครับ ต่อมาพาชมรถไถคูโบต้า L4708 ครับ รถไถคูโบต้า L4708 คันนี้เป็นตัว DT รถสวยๆครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ ใบมีดดินหน้าแล้วก็ผานพรวนของคูโบต้ายางดีสีเส้นสีสันเดิมๆนะครับ ด้านบนสีสันเดิมๆรถสวยๆ พร้อมใช้4 wheel drive ครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ 8 เกียร์เดินหน้าครับ 8 เกียร์ถอยหลังครับ TPO ปรับได้ 2 ระดับ เล่มพร้อมนะครับ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรฟรีของแถมอีก 6 รายการครับ ตอนนี้ลืมแจ้งราคา 339K ต่อมาพาชมรถไถคูโบต้า L4708 SP ครับ รถไถคูโบต้า L4708 SP คันนี้สวยพร้อมใช้ครับ เล่มพร้อมเช่นเดียวกัน L4708 SP ครับ สภาพสวยๆ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ด้านบนสีสันเดิมๆนะครับ คันล่างไปมีเราเก็บงานทำสีให้ใหม่ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้รอบคันครับคันนี้ L4708 SP อยู่ที่ 379 ครับ 379,000 บาทครับ ต่อมารถไถคูโบต้า L508 ครับ รถไถคูโบต้า L508 SP คิสสวยๆครับ ปี 64เอาคันนี้ปี 65 ครับ L5018 SP คิสปี 65 มาพร้อมกับอุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ ใบมีดดินหน้าแล้วก็ผานพรวน แถมตะแกรงด้านหน้ารถด้วยนะครับ ยางหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่ ยางหลังก็สภาพพอใช้สวยๆครับ เล่มพร้อมนะครับ นี่คือบรรยากาศทรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัด ตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมครับ จังหวัดมหาสารคาม บริหารงานโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร 062-258-2525 ครับ 062-495-5957 ร้านเราเปิดบริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงครับ ฟรีของแถม 6 รายการเราส่งฟรี 300 กิโลเมตรนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมมหาสารคามตรงสามแยกวงเวียนทางไปมหาสารคามติดถนนสี่เลน บริหารงานโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร 062-495-5957 062-258-2525 ขอบคุณลูกค้า FC ทุกท่านด้วยนะครับ